ฝากระโปรงหน้าเปิดตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวดัน สักครู่นะครับแล้วก็เอาตัวค้ำตัวนี้มาค้ำ ตัวดันตัวนี้นะครับ เช็คเบื้องต้นเราจะเช็คตัวนี้จะเป็นน้ำมันเบรกน้ำมันเบรกมันจะเต็มอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำล้างกระจกตัวนี้เติมน้ำเปล่าได้เลย น้ำมันเครื่องจะวัดจากตัวนี้นะครับเป็นตัววัดน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์จะเป็นตัวสีส้มนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเกียร์ นะครับตัวนี้ช่างเขาเช็คไว้ให้หมดแล้วนะครับเราจะเช็คระยะครั้งแรกที่พันกิโลแรกหรือหนึ่งเดือนนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องจะเปลี่ยนทุกหมื่นโลนะครับหรือหกเดือนฉะนั้นเราจะเอารถเข้าศูนย์ปีละสองครั้งครับหกเดือนครั้งหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นน้ำหม้อน้ำนะครับน้ำหล่อเย็นนะครับ ช่างก็เช็คไว้ให้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าห้องเครื่องนะครับ วิธีปิดฝากระโปรงนะครับ ปิดฝากระโปรงเราจะทิ้งน้ำหนักให้ลงไปเลยนะครับ นะครับมันจะลงล็อกของเขา ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ Swift จี แอล สีดำคันนี้